จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางสำหรับหวยลาวพัฒนานะจ๊ะของวันที่ 16 สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 16 สิงหานะจ๊ะเราก็มาเบิ่งผลหวยลาวพัฒนาที่เราให้ไปก่อนเนาะจ้ะของวันที่ 12 เนาะ ว่าเราเข้าตัวใดแน่เนาะจ้ะ จากที่เราให้ไปเนาะเราก็ให้ จากเลขธูปแนวทางเลขธูปจากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟัน6จ้ะ วิ่งรูดก็ให้1กับ6เนาะ ผลที่ออกมาจากบนออก149จ้ะ ล่างก็ออก41เนาะ ล่างออก41จ้ะตัวนี้เขาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะจ๊ะแต่ว่าเขาเป็นตัว วิ่งรูดนะจ๊ะแต่ว่าเบื้องบนนะจ๊ะ บนเขาก็เข้าวิ่ง1เนาะจ้ะ วิ่ง1ก็ออก149เนาะจ้ะบนเขาก็เข้า เป็นตัววิ่งจ้ะ ส่วนล่างนะจ๊ะออก41เนาะ41เขาก็เข้าเป็นวิ่งรูดคือกันจ้ะวิ่งรูด1ออก41เนาะจ้ะ จะเป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะสำหรับหวยลาวพัฒนาวันที่12พากันได้ไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่น้อจ้ะก็ดีใจนำนะจ้ะสำหรับผู้ที่ ได้นะจ้ะ จะเฮากลับไปตามต่อนะจ้ะแนวทางเลขธูป ของหวยลาวพัฒนาวันที่16สิงหาเลยนะจ๊ะว่า มีแนวทาง ตัวใดให้นะจ๊ะกะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้าก็มาตามต่อนะจ๊ะสำหรับแนวทางเลขธูปหวยลาวพัฒนานะจ๊ะของวันที่16สิงหานะจ๊ะเฮาก็ไปเบิ่งเลขธูปที่จุดกันได้เลยนะจ๊ะว่าเฮาจุดได้ตัวใดเนาะจ๊ะ จากเลขธูปที่เฮาจุดได้นะจ๊ะเฮาจุดได้932จ้ะ กลับไปเบิ่ง เลขแยกกันเนาะที่เฮาแยกมาให้นะจ๊ะ93 23 92จ้ะ กลับไปเบิ่งเลขกันเนาะจ้ะ เลขกันเฮาก็ให้59 37แล้วก็52จ้ะ ไปเบิ่ง ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะว่าเฮาให้ตัวใดเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวฟันก่อนจ้ะ ก็ให้ฟันเก้าจ้ะ วิ่งรูดก็ให้3กับ9เนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเต็งเนาะจ้ะเทิงเต็ง2ตัวแล้วก็เต็ง3ตัว เฮาก็เบิ่งเต็ง2ตัวก่อนเนาะจ้ะเต็ง3ตัวเฮาก็ให้93 23แล้วก็ 92จ้ะ ก็ไปเบิ่ง ตัวเต็งสามตัวเนาะจ้ะเต็งสามตัวเราก็ให้ 932 937 952จ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวรองเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อนเนาะตัวเน้นก็ให้ 93 23แล้วก็92จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ 59 37 52จ้ะ ก็เบิ่งแนวทางเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ 93 23แล้วก็92จ้ะ ตัวนี้อะจ้ะเราก็ให้แนวทางเนาะให้เล่นไปกลับเนาะจ้ะสำหรับเน้นเจาะสองตัว จ้ะแต่ว่าแต่ละงวดเลยจ้ะที่เรา ให้แนวทางเนาะจ้ะ เจาะเน้นสองตัวนะจ้ะแต่ละสัปดาห์ก็จะเข้ายากแน่นะจ้ะก็สิมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ แต่เราก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเนาะจ้ะ จะไปเล่นง่ายกว่าเนาะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเราจะเอาไปเล่นแบบใดเนาะ จ้ะเราก็เบิ่งแนวทางเลขธูป ของหวยลาวพัฒนาวันที่16สิงหาไปแล้วเนาะจ้ะ ท้ายนี้นะจ๊ะช่องน้องซอล ชาแนลก็ ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปช่องน้องซอล ชาแนลนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า